วันนี้ทีมงาน Arlan Property and Law พาชมที่ดินวิวดอย ทิวทัศน์ทุ่งนา ในตำบลสะลวง อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ ตำแหน่งที่ดินติดกับเอ็ม เรส ที่ดินมีขนาด 1 ไร่ 2 งาน 93 ตารางวา ตั้งอยู่ท่ามกลางธรรมชาติ ทั้งป่าเขา สวนผลไม้ และท้องนา ติดทางสาธารณะ ไฟฟ้า น้ำประปา เข้าถึง การใช้ที่ดินในปัจจุบัน เป็นนาข้าว ไม่ไกลเมือง เดินทางสะดวก จากถนนชม 3009 เลี้ยวซ้ายตรงซอยทางเข้าเอ็ม เรส แวดล้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่อยู่ไม่ไกล ทั้งร้านค้า ตลาด นอกจากนั้นยังอยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญมากมาย สำหรับผู้ต้องการขนาดที่ดินใหญ่ขึ้น สามารถเพิ่มขนาดจากที่ดินติดกัน ซึ่งทางทีมงาน Arlan Property ดูแลทรัพย์อยู่ได้